นี่เคล็ดลับนะนี่ไส้กรอกนะเวลามาอย่างนี้ปุ๊บปิดไปจะไปม้วนเลยไม่ได้นะไส้กรอกมันจะไม่สวยต้องดึงมาแบบนี้
โอ้แล้วก็ม้วน
แล้วก็ม้วนดึงมาแบบนี้แล้วก็ม้วนเดี๋ยวมันออกมามันจะสวยแล้วเราก็กดตรงนี้ให้แบนๆนะแล้วเราก็ม้วนไปอย่างนี้เนี่ยนี่หนึ่งอันละแบนๆทำให้บางๆแล้วก็ม้วนไปแค่นี้ปุ๊บหยิบมาอ้าวเสร็จแล้วต่อไปก็คือเอาพลาสติกคลุมอย่าเอาผ้าขาวบางคลุมนะไอ้แบบนี้เสร็จแล้ว
โอ้ อบเลยเหรอ่ะ
ไม่ต้องไปทิ้งไว้ให้มันขึ้นเป็นสองเท่าก่อนแต่ขนมปังเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นสองเท่านะมันขึ้นมากกว่าคนอื่นเขาประมาณสามเท่า
อ๋อ โอ้
อ่าเดี๋ยวสามเท่าแล้วเราก็อบ กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ป๊าจะสองทุ่มละ
อยากให้มันเร็วๆไหม
เปิดอ๋อเปิดเตาอ่ะ
ร้อนแล้วนะร้อนนิดๆนะเข้าไป เดี๋ยวมันจะขึ้นเร็วยังไม่อบนี่รอให้มันขึ้นก่อนไปค่อยอบต่อโอเคนะเอาพลาสติกออกป๊าจะเข้าเตาแล้วนะไฟร้อยหกสิบบนล่างรองถาดรองถาดกันไม่ให้ก้นมันดำรอกลับถาดแล้วก็รอสุกดูสีเอา
<laughs> เร็วเลย เอ โอเค อืม
นะขนมปังมันสุกตั้งแต่สีอ่อนๆแล้วรอให้มันสีสวยๆแล้วก็โอเคต้องกลับถาดนะกลับตอนไหนรู้ไหมข้างในมันเริ่มขึ้นขึ้นสีแล้วเราก็กลับเหตุเพราะว่าข้างในมันร้อนกว่าข้างนอกเข้าใจไหมถ้าเราไม่กลับมันจะสุกเฉพาะข้างในข้างนอกมันไม่สุกทีนี้เรากลับถาดเพื่อให้มันสุกพร้อมกันขึ้นสีอ่อนๆแล้ว
อืม สุกแล้ว
อ้าวดูนะดูนะ
ทาเนย
เห็นไหมขนมปังอ่ะ ทาเนยสดนะ
เนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วชิมเลยดีกว่าไหม
โอ้ยเดี๋ยวรอให้มันเย็นนิดนึง
โอเค
สวยไหม
สวยมากเลย